สำหรับคอร์สนี้เนี่ยนอกจากข้อมูลให้ความรู้แล้วเนี่ยผมจะถ่ายทอดประสบการณ์นะครับหาฟังจากที่อื่นได้ยากครับ สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์ธีระเรืองชัยศรีทำงานอยู่ในแวดวง Cyber Security มามากกว่า 20 ปี ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Cyber Security Expert ทำหน้าที่ดูแลงานทางด้าน Cyber Security แล้วก็บริหารงานทีมงานที่ให้บริการลูกค้าทางด้าน Cyber Security ของ True Digital Group ครับ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยอยู่บนระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ระบบนี้ครับมีความปลอดภัยเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับงานในสายงาน IT เนี่ยเป็นงานที่ทำงานร่วมกันกับสายงาน Cyber Security ค่อนข้างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับ โดย Cyber Security เนี่ยมีหน้าที่ดูแลว่าทำไงระบบมันจะปลอดภัยนะครับ ในขณะที่ IT เองก็มีหน้าที่ดูแลตัวระบบให้มันทำงานได้ตามเป้าหมาย งาน Cyber Security เป็นที่ต้องการนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศไม่เคยเพียงพอนะครับเมื่อเป็นที่ต้องการเงินเดือนก็จะมากขึ้นด้วยนะครับปกติก็จะมากกว่าสายงาน IT ทั่วๆไปอยู่แล้ว 30 เท่า โดยทั่วไปเงินเดือนเฉลี่ยเท่าที่มีอ้างอิงก็ราวๆตั้งแต่ประมาณ 65,000 บาท ถึงประมาณ 250,000 บาท ทักษะร่วมกันที่ควรจะต้องมีก็คือเรื่องของการเข้าใจเรื่องของความเสี่ยงของระบบ เข้าใจการป้องกันภัยคุกคามต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าได้ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดต่อไปได้ครับ หลักสูตร Cyber Security Fundamental นะครับเป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสายงาน Cyber Security ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารความเสี่ยง ทางด้านรู้จักกับการป้องกันภัยคุกคามต่างๆ ผู้ที่เหมาะสมที่จะเรียนคอร์สนี้เนี่ยมีได้ตั้งแต่คนที่ทำงาน IT อยู่แล้ว รวมไปถึงผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาทำงานเพื่อให้เข้าใจการทำงานในสายงาน Cyber Security ได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลความรู้พื้นฐานพวกนี้นะครับไปต่อยอดในการทำงานทางด้าน Cyber Security อย่างจริงจังต่อไป True Digital Academy นะครับเป็นสถาบันที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านสายงานทางด้านดิจิทัลนะครับหลาย ๆ สาขาไว้ รวมทั้งสาขา Cyber Security ด้วยนะครับ True Digital เองก็มีการให้บริการลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ ทั้งที่อยู่ในกลุ่มของ True Digital เอง แล้วก็ลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ภายนอกสำหรับคอร์สนี้เนี่ยนอกจากข้อมูลให้ความรู้แล้วเนี่ยผมจะถ่ายทอดประสบการณ์นะครับการทำงานในหน่วยงานทางด้านโทรคมนาคมนะครับทางด้านอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากการให้บริการลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งหาฟังจากที่อื่นได้ยากครับ มีความเข้าใจพื้นฐานของงาน Cyber Security ในแต่ละสายงาน สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเราเหมาะกับงาน Cyber Security แค่ไหน โดยอาจจะไปทำการหาความรู้เพื่อสอบ Certify เบื้องต้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดความรู้เพื่อไปในสายงานที่เราอยากจะทำต่อไปได้ จริงๆ งานทางด้าน Cyber Security เนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจพื้นฐาน ซึ่งความเข้าใจพื้นฐานแบบนี้โดยปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครสอนกันสำหรับผู้ที่สนใจคอร์ส Cyber Security Fundamental นะครับ สามารถสอบถามและสมัครได้ที่เว็บไซต์ truedigitalacademy.com แล้วมาเจอกันนะครับ